ลงน้ำเร็ว ลงไปเร็ว เห็นบ่อีแม่พาลงนะ ย่างลงไป โอ้ยย่างลงไปเลย เดินลงไปเลยค่ะ เอื้อออกที่นี่นะ กองดักตดใส่แม่น้อยเลย จิริตตดใส่แม่น้อยเลย พี่พี่จ๋า พี่พี่จ๋ามาดูจิริจะตดใส่แม่น้อยแล้วนะ <laughs> โอ้โอ้กอกดักตดทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่า สดชื่นไหมคะ สดชื่นไหมคะจิริต สดชื่นไหมคะจิริตนี่ โอ้ย <coughs> จิริตสดชื่นไหมคะ จิริตสดชื่นไหมคะ โอ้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  โอ้ ตกใจบ่ลูก โอ้ยอีลาตกใจบ่ว่าหันบ่ อีลาขึ้นขี่อีแม่พิษบ่ เออ ตะตะคือเล่นน้ำสบายใจแท้วะ ตะตะเธอ โอ้ตะคือเล่นน้ำสบายใจแท้พัวหนูมุดน้ำพร้อมมุดเตอเตอ เออเล่นน้ำคือแต่ว่า เอ้ยจิลินน้อยเอ้ย จิลินน้อยเอ้ยเล่นน้ำคือแท้ ฟวนฟวนฟวนอะจ๊ะอะจ๊ะอะจ๊ะ เย็นบ่อีหล่ะ เย็นบ่ แล้วบ่ได้ลงน้ำเบิดมือบ่มื้อนี้ ยายสอนบ่ได้เอาลาลงบ่ โอ้ยยายสอนไปเตอคือบ่เอาลาลงน้ำ เราไปลงน้ำเบิดมือเลยมื้อนี้นะ ลาลงแล้วก็ฟื้นเลยบัดนี้หาดองๆเลย จิตลิดน้อยเอ้ย <laughs> เอา เอาเอา ติดลีดเอ้ย เย็นสบายอยู่ ฮะ อยากขึ้นแล้วบ่ อยากขึ้นแล้วบ่ อีแม่ฟ้าไปเตออีลาขี่อยู่ จิลิตขี่อยู่ฟ้าไปเตอแทนเดี๋ยวนี้น้องลูล่ะ ปวดมีตดออกดากพร้อม <laughs> โอ้ย จิลิตน้อยเอ้ย อู้พวนพวนพวน เก่งเถอะวะ โอ้ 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 น้ำลึกมากนะทุกคน อู้ อู้ โอ้โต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 โอ้คือเก่งแท้ ป้าคือเก่งแท้ เก่งก็เอ้ยสุพรรษาอีกเอ้ยสุพรรษาบ่กล้าลงลึกป่านนั้นเลยเด้อ โอ้คือเก่งแท้วะ มุดน้ำบักเก่งเลย เอ้ยสุพรรษาบ่ได้เก่งป่านนี้เด้อสุพรรษายังบ่ได้กล้ามุดเลยนะ ปัดโธ่จิตลิดน้อยมุดน้ำแล้ว พวนทั้งกินทั้งขี้อันนี้ก็ได้ อยากขึ้นหรือยัง อยากขึ้นหรือยังอยากขึ้นแล้วเดินไป อยากขึ้นแล้วเดินไป อยากขึ้นแล้วเดินไปค่ะ ไปอีแม่พาลาขึ้นไปแล้วไปฮันนี่ อีแม่พาลาขึ้นเด้อ เฮ้ยยังไปกินน้ำอยู่หันอยู่ น้ำหนองบางใหญ่บ่กิน ไป จิลิตแม่ไปแล้ว ขึ้นไปเร็ว เร็ว เอาขึ้นได้บ่นอ ขึ้นได้บ่นออีน้อยๆนี่เนาะ <laughs> อีน้อยๆนี่เนาะโอ้ยแหงแหงบ่มีเท่าใดแหง ไปลูกไปเร็ว ไปอีแม่ไปแล้วยัง ไป แม่ไปแล้วไปเดินลูกไป เร็ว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  แม่งบ่แข็งแรงแต่ไหนแห้งไป ไปนู่นขึ้นไปเลยขึ้นไปตรงนี้ อยากขึ้นไปตรงนี้เออ ไปเลยไปเลย ไปจีเดิน ไปจีเดินเร็ว นู่นแม่อยู่นู่นไปแล้วไปเร็ว ไป แอะ นั่น <laughs> เอ้าเอ้า เอ้าไป เดิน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  ไปเลยไปเลย ไปจีเดินจีเดินเด้อ ไปยายอย่างลูกไป เดินเดินเดิน <laughs> ไปเฮาไปเขาขอกไป อิ่มแล้วป่ะ เขาขอกไป